โอ้ นี่ Basuh apa tu? Basuh apa sika?
Basuh ikan pulut esok.
Reu pulut dah no.
Tu tibo.
Tibo.
Leseng taping.
Tu nak pergi sika.
Ni sika dik kakak.
Alhamdulillah.
Basuh di
Bakery lah basuh dah.
Kau dah mai bakery acik kedai mo. Okey.
<laughs>
ไปถึงเทพากลับบ้านนะ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอ
พักรถครับ ที่เดียมันโปรเจกต์ อินดัสทรี ล่า ที่6 52เป้าหมายต่อไป บ้านพระพุทธ8 โมงถึงนู่น
กูปลอม อันนี้กูจริง
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคื ที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
Kita habis.
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ก็ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก
ได้หนึ่งจุดนะฮะ
หนึ่งจุดแล้ว
จุดที่เราจะ
อย่าถ่าย
มาถ่ายรูปกัน
โอ้ได้แล้ว
คือป้ายโรงเรียนบ้านเทพา
โอ้
ความหมายที่สองคือน่าจะเป็น street art ของเทพาเลยครับ
ครับผม
ภาพจะออกมาสวยขนาดไหน
ที่นี่สถานีรถไฟเทพา
ฮะ
สถานีปัตตานีเป็นสถานีต่อไปนะครับผู้โดยสารได้ขึ้นหรือลงแม่น้ำผู้โดยสารขึ้นลงจากสถานี ได้ใช้เราในรถเป็นที่โดยสารนะครับทางสถานีได้รับอันตรายของรถครับ
Bekah tu, bekah tu mari nah.
อืม
Bekah tu mari serve kita.
อือฮึ
Oh ni dulu tengok. นี่ ตำนานของเทพาสมัยก่อน รถไอน้ำจะมาพักรถ ตรงนี้แล้วก็จะ เอาที่ น้ำจากตรงนั้น จะเป็นแท้งน้ำโบราณ
อืม
มีประวัติ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามา
อือฮึ
นี่ผม นี่นั่นแหละแท้งน้ำ
อ๋อ
มาหลายรอบเห็นแทงน้ำที่โอ้ เนี่ยแทงน้ำ สมัยอดีต60 กว่าปี60 กว่าปีเองนะไม่แก่ที่
มีแทงน้ำ
ตำนานเลยครับ
อ๋อน้ำจะย่อยลงข้างล่าง
ใช่ ทำไมครับไปสั่งข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
Boleh ni.
Dah, sekarang pergi dengan bekas ni lah.
Beri kan
Lepas tu kita buat anu lalu dah.
Ya, betul.
Ya gamak ni.
Ya.
Kita nanti tu nah.
Ya.
ไป
อ๋อข้าวใบตอง
ข้าวใบตอง น้ำเอาน้ำไปล่า
น้ำไปล่า
ทริปครั้งนี้เป็นทริปท้ายปี 64 เราภูมิใจอย่างหนึ่ง เราได้พาทีมผัวเมีย เราได้
มาจากโคมาแน่นอน
เราได้พาทีมผัวเมียมาถึงจุดอะไรวะ
มีการปรึกษาหารือด้วย
จุดสุดยอด มาถึงจุดที่เขาใฝ่ฝันว่าจะมาถึงเทพาสักครั้ง
จะมากินข้าว
ในชีวิตผัวเมียมาสหรัฐอเมริกา Saya ni nak tanya Pak Cik lah.
Pak Cik dah ni. Nak muda tak pakai cut ni.
Pak Cik lah berasa macam mana ni hari di sini ni?
Ada kan?
Kemudian kami silakan, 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 silakan.
Aku nak tanya lu, nak tahu tak?
Ni hak kata pi jame pakai kayu.
Kereta api tu ya jalan gurih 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 gurih.
Macam kacang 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 aja kata.
Oh, lagu
ada air. Sampai tiba air habis, air ni tu.
Siap lah chan sie.
Oh, terek ni. Terek รถไฟแกไม่พื้น
อ๋อใจไม่พื้น
ป้านี่ก็เอาน้ำนี้แล้วแต่ในรถไฟ terek.
เอารถไฟกินน้ำเออ
ไม่ได้ในนั้นรถไฟลุก
อ๋อ
แต่ก่อนมันเป็นรถไฟไอ้น้ำพี่น้อง
หัวเละๆเอาน้ำนี่เลย
รถมาจากกรุงเทพจากหาดใหญ่สงขลา
มาจากลุง
ถึงมาแวะตรงนี้มาเติมน้ำ
ใช่
แล้วก็จะไม่ถึงก็จะ
จังก็จัง
กระจะกระจะกระจะ ada apa?
ใคร
ให้ไปดูก่อนให้ไปดูก่อน
โดยสารพิเศษสามารถเดินทางรับส่งโดยสารสถานี สถานีเขตโลกครับที่ออกที่หัวหน้า
ผมด้วย
Budak tu song saya dia buat apa tu? Eh, budak song saya mungkin dia buat apa?
Saya ดีกว่าได้บิน
โอ้ยความฝันเป็นจริงแล้ว
Lama lagi.
Terakhir. Tapi terleleh kita angin tu. โอ้ความฝันเป็นจริงฮะกินข้าวไป
เรามาเพื่อสิ่งนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้
คิวต่อไปครับไปไป
โอ้ยอด
หายุ่งเยอะไปหรอหายุ่งยาวๆกี่ไปหรอฮะดูเลยหายุ่งยาวๆกี่
<laughs>
Oh, saya. Ku tak nak kekoh tu ni. Okey.
Kru. Kru biasa mari tak? <laughs> Chonburi dah tak Chonburi?
Ada.
Pattaya tak ada, Chonburi tak ada baik ni.
Tiba so.
Tiba so. Tunggu mari lah.
Mari makan apa ni?
Ni mari dah bakery. Oh, asoho naik kereta api turun mari nak tunggu bakery.
Nak wide.
Nak wide. Ni po makan dak tunggu langsung. Teruk sungguh bakery. Beloh pun.
Perah anjing, perah anjing lah.
Perah anjing langsung. Okey, lapan nasi. Okey, lapan nasi.
Mari nak temu dengan ayah. Apa ya klik berat? Tak ada sungguh.
Mari. โอ้ย เบเกอรี่เดินสองรอบไม่กลัวข้าวจะหมดนะ ไม่ยอมกิน
ไม่ใช่ เก้งมันตาม
ชาติข้าวแกงไก่ทอดเทพาเป็นไงบ้างครับ กาเจ้า
จริงนี่ อร่อยนี่
คุ้มเลย มาเทพา มากินข้าวหมด
มาเพื่อสิ่งนี้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก
เลย เลย
ฟินเฟอร์
โอ้ย อร่อยไหม
สุดยอด
โอ้ย
สุดยอด
โอ้ย
เชิญเลยครับพี่น้อง
ยอด ยอดเลย
สุดยอดเลย
ยอดเลย
สุดยอดเลย
ข้าวแกงอร่อยครับ ข้าวแกงอร่อย ข้าวแกงครับ ข้าวแกง ข้าวแกงครับ ข้าวแกงไหมครับ ข้าวแกงเทพาอร่อยครับ ข้าวแกงใบตองครับ ข้าวแกงใบตองที่เดียวของสงขลาของประเทศครับ แกงไหมครับ ข้าวแกง ข้าวแกงใบตองครับ
ที่นี่ที่เดียวนะ
เลยอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวดู บอกไปมากมาขาย ขายไม่ได้สักอันเลย โอ้
ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้ว Tu ya, mari dah dah. เสือสวนนกมาเยือนเทพา
ครับ ผ่านขณะได้รับอันตรายจากรถครับ
ถึงเทพาแล้วจ้า นะจ๊ะ จ้า
Ada lagi kita nak pukul gambar, nak sementara kita nak balik ke rumah. Deh. Ha, mari, mari.
Kena lagi makan nasi pula.
Oh, tak murah nasi.
ไป และยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปใน คืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ เฝ้าหน้ากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่
Bakery nah, doh ajok sung nah. Pah sapa tibo, kito mari mujur temu nga Be Heri denga Pimen. Oh, turun kereta api mari, lepah tu temu. Demo gi habih doh. Raso nok buih.
Tobat
deh. Tobat deh, bakery.